สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงๆเนาะจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเลยค่ะ จ้า มื้อนี้อ้อมกะมี นี่จ้ะ เมนูมาม่าเผ็ดจ้ะ มาม่าเผ็ดมาเลเซียจ้ะ อยู่ในถาดนี่สามกล่องจ้ะ อ้อมสั่งมาทั้งเบิดห้ากล่องจ้ะ อ้อมเฮ็ดสามกล่อง อีกสองกล่องอ้อมไว้ให้ลูกแล้วจ้ะ กินบักพริกแฮงอีหลีจ้ะ บ่รู้ว่าอ้อมสิกินเบิดบ่ สิรอดหรือสิร่วงจ้ะพี่น้อง แต่ว่ากินบักพริกมันแฮงอีหลีจ้ะ ส่วนรสชาติอ้อมก็ยังบ่ทันได้ซิมเนาะค่ะ มาจ้ะ มาซิมไปพร้อมๆ กันจ้ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่กินแล้วก็สิฮู้จักรสชาติอยู่นะจ้ะ อันนี้ก็ครั้งแรกของอ้อมเนาะจ้ะ ส่วนมากอ้อมก็จะกินแต่มาม่าเกาหลีกับมาม่านิชชินของไทยเฮาเนาะค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่กินมาม่ามาเลเซียค่ะ คำแรกรู้เรื่องเลยจ้ะ รสชาติความเผ็ดนะคะ ระดับความเผ็ดก็คือ เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีอีกจ้ะ แต่ว่าความแซ่บความนัวอ้อมว่าสู้มาม่าเกาหลีบ่ได้ สู้มาม่าไทยบ่ได้จ้ะ แต่ว่าความเผ็ดนี่ ได้อันดับหนึ่งเลยจ้ะ ส่วนเส้นมาม่าจะนุ่มกว่ามาม่าเกาหลีจ้ะ ลุกไปหานมจ้ะพี่น้อง ลุกไปเอานมกับกระดาษทิชชู่มาจ้ะ โอ้ยเผ็ดแฮงจ้ะ ไผกินเผ็ดบ่ได้อย่าหาเห็ดเด้อจ้ะ เผ็ดแห้ง ค่ะพี่น้องไปเอิ้นโตซอยมาจ้ะ อ้อมกินบ่ไหวแล้วค่ะเผ็ดแห้ง ให้โตซอยมาซอยค่ะอ่ะ เดี๋ยว
ไปกินได้เลย
เร็วเร็วเร็ว ขยับมา นั่งคุกเข่าตรงนี้ มันไม่เนี่ย
ไม่เผ็ดหรอ เผ็ดปะ
อ่ะ รสชาติเป็นไง
อร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่
หมดไหม ปิดเสียงโทรศัพท์
โอ้มันกินเหมือนไม่เผ็ดเลยว่ะ
คิวเก่งเนอะ
ตายตายหนาแดงแล้วมึงตายแล้วหนาแดงแล้ว คิวกินไม่เผ็ดเลยว่ะ
ไอ้ตาของมาที่ร้านเนี่ย
คิวไม่เก่งยังวะ
เดี๋ยว
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
ตาของหวานที่ร้านนะ ว่าไง ไม่หมดเลยเนี่ย
น้ำตาไหลเลย
ยังไม่หมดเลยกินให้หมด ซื้อมาแพงนะกล่องนึงเนี่ย70 กว่าบาทเลยนะ
หลอกให้มากินใช่ไหม
ใครหลอกให้มากินก็ตัวเองบอกว่าตัวเองอยากชิม โอ้ย ปวดหัวตุบๆเลยค่ะ เผ็ด <laughs> ร้องไห้ทำไม
ไม่ได้ร้องน้ำตามันไหล เมื่อกี้พี่อ้อมก็ยังร้องเลย
โอ้โหความเผ็ดอันดับหนึ่งเลยค่ะ รสชาติกะ บ่ปานใดค่ะ ดีบ่ดีก็คือแบบสู่มาม่าบ้านเฮาบ่ได้ซ้ำค่ะ มีชินยังแสบกลัวอยู่ค่ะ แต่ว่าความเผ็ดนี่คือ สุดยอดค่ะ อุ้ยแสบท้องแล้วจ้ะ ไปกินนมดิ ลุกไปกินนมจะได้ไม่แสบท้อง ห้ามบ่นปวดท้องให้แม่ฟังนะ
เอ้าดูแม่เล่นร้องไห้ทำไม เอ้าคิวร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ร้องน้ำตาไหล
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
คิวนั่งร้องไห้ทำไมคิว
จนหลอกมากิน
พอหั่นผูกเอาของหวานมาให้ค่ะ เอาของหวานมาให้แก้เผ็ด บวชแตงไทยจ้ะ
คิวร้องไห้ทำไมวะดูคิวดิลูก คิวมันร้องไห้ทำไม
เอ้ย
เดี๋ยว พอแล้ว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  น้ำกินใครวะเนี่ย ว้ายอยู่ที่ปออีกแล้วเปียกหมดแล้ว เมื่อไหร่เยอะเลยนะพ่อจะสู
เสียงพอกับฮันกุกอะ
พี่อมกินนานยังเนี่ย
เปียกหมดแล้วเนี่ยเยี่ยวใส่พ่อทำไม
พี่อมกินนานยัง
กินนานแล้ว
เยี่ยวใส่พ่อทำไม พ่อเปียกหมดเลย
ฮันกุกอาบน้ำแล้วจ้ะ
เยี่ยวทำไมเนี่ยเปียกหมดเลย
ไปตักของหวานกินดิอ้วนจะได้ไม่เผ็ด
อันไม่ได้
มันร้องไห้ทำไมคิวร้องไห้ คิวร้องไห้ลูกถามคิวคิวเป็นไรครับ
เส้นมันเหนียวนะอร่อยด้วยแต่เผ็ดหน่อย
เผ็ดหน่อยเหรอทำไมร้องไห้เผ็ดหน่อยเดียวอ่ะ
โอ้โห มันน้ำตาไหลเองอะแบบอะไรวะ
เส้นมันนุ่มก็มาม่าเกาหลีอีกเพราะว่าต้มข้าวเดียวเส้นนุ่มก็มาม่าเกาหลีแต่ว่า ความเผ็ดนี่อันดับหนึ่งแต่ว่ารสชาตินี่ บ่ซ้ำมาม่าเกาหลีบ่ซ้ำมาม่าไทยซ้ำ
มันมีแต่เผ็ดน้ำเนาะ
มันเผ็ดน้ำมันเผ็ดหลายโพด
มันมีรสชาติมีรสชาติของพี่ เดี๋ยวพอถ่ายคลิปมาดูถ่ายคลิปมา
บวชแตงไทยจ้ะ
บวช100 ล้าน นี่ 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 บวช100 ล้าน
ไคแน่ล่ะจ้ะ ได้กินหวานแล้ว เผ็ดแฮงค่ะสำหรับคลิปนี้อ้อมกะ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ละค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเผ็ด
ก่อนจากกันกะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง
ใช่เผ็ดมากเลย สุดยอด ไม่อร่อยเลย
ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำเนาะค่ะ
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ออมลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ